สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุคนนะครับ ครับ ปีนี้ก็ โอ้ย ฝนก็เป็นฮูปอยากดีเนาะครับ คันดีหลายก็บ่ดีคือว่านั่นละ เฮ็ดให้คันแทขาดคันแทฮั่ว มันดีโพด <laughs> สำหรับฝนปีนี้เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สักเมืองศรีเฮ็ดนาหว่าน โอ้ย คันแทก็ขาดหลาย คันคันแทขาดมันก็บ่มีน้ำ ก็มีแต่สมุนไพรเด้อบัด ลาวเฮ็ดนาข้าว ข้าวก็ได้ สมุนไพรก็ได้ สมุนไพรก็เกิดนำป่าข้าวนั่นละ ลาวเฮ็ดก็ได้ บัดนี้ลาวสิอัดน้ำอัดคันแท พ่อใหญ่หวาดก็อยากเรียนเชิญเอฟซีไปเบิ่งนำกันนะครับ การทุ่นแฮง เฮ็ดจั่งใดมันสิอัดอยู่ เฮ็ดจั่งใดมันสิอัดได้ สำหรับพ่อใหญ่สักเมืองศรีนะครับ ก็สิให้มันอยู่ 100 เปอร์เซ็นต์เลย มันก็บ่อยู่ดอกเนาะครับ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นมาจักหน่อย คือมันทุ่นแฮงเนาะครับ คืออัดคอยเยื่อกันไป อัดซ้ำซ่า ก็ดีกว่าบ่อัดเนาะครับเนาะ ครับ เรียนเชิญเอฟซีไปเบิ่งวิธีการของลาว ลาวอัดแบบใดเนาะครับเนาะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาหาอัดคันแท ก็มาโพดมาโพแท้ สิอัดจั่งใด เป่งฮูน้อยๆ หนึ่ง จั่งซี้ละเฮ็ดหล่า ข้าวก็มีอยู่ดอก แต่ว่าหญ้าหลายกว่า อันคันแทนี่เท่าล่ะ เป่งส่ำฮูใส่ไส้นี่ บัดทีนี้ละมา โอ้ย พุ้นน่ะ วือกออกไปพุ้นน่ะ เป็นวาพุ้น 2 เมตรพุ้น <laughs> โอ้ย นาย พุ้นน่ะ แม่นเมิดพุ้น ฮอดพุ้นมับพุ้นน่ะ สิอัดวิธีใดน้อ มาเฮ็ดยากลำบากแท้น้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ แม่นจั่งใดก็สิทนตั๊ว มันได้ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นแล้ว โอ้ นี่บ่ เพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังหล้าๆ เนี่ย มันเป็นพอปานนี้บ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากเฮ็ดซ่า บ่ฮู้ว่าจักสิได้น้อยได้หลายส่ำใด สิเหลียวเห็น <laughs> มันเด้ หญ้าหลายกว่าข้าวเด้เนี่ย แต่ว่าข้าวก็มีอยู่ดอก สิลองตึงน้ำไว้เบิ่ง เผื่อมันได้ค่าไถนา มาอยู่นี่ก็ 10 กว่าไร่ล่ะ 11 ไร่ล่ะ ค่าไถนาก็เทิงไถเทิงปั่น ก็ไร่ละ 500 โอ้ย คิดเบิ่งเด้อ เป็นเงินจักบาท บ่แม่นเท่านั้นอีกเด้บาท ปุ๋ยอีก สิใส่จั่งใดล่ะปุ๋ย โอ้ย สอบหนึ่งสองสอบมันสิไปพอ อย่างขี้ร้ายมันก็ต้องห้าสอบพุ้นแหล้ว ห้าสอบก็เป็นเงินเท่าใดล่ะ บวกเข้าไป โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นยากลำบาก นี่บ่เพิ่นว่าชีวิตของชาวไร่ชาวนา ก็สิ จักสิเป็นจั่งใดต่อไปข้างหน้า เอ้า ลองเบิ่ง จักสิได้น้อยได้หลาย อ้าว อัดไปแน่ พออยู่ แต่ว่าจักสิอยู่หรือบ่อยู่เด้ล่ะ <laughs> โอ้ย เอาขึ้นอีกจักหน่อยก่อน สิให้ดีคือเก่ามันบ่ดีละ อัดเอาเคิ่งเดียว ว่างั้นน่ะ เพราะว่ามันกว้างแฮง เราก็ใส่ดินหลาย โอ้ นี่บ่เพิ่นว่า ทุกข์แฮงซ้ำพาโตตกต่ำเพิ่นว่า มันสิแม่นแบบนี้ล่ะ คือ หรือมันสิล้นอยู่บ่เนี่ย นายพุ้นน่ะ ฮอดพุ้น เมิดคู่งาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมิดคู่งานเอาโลด ทางนี้บ่มีหนู คือทางบ้านพ่อใหญ่หวาดเด้อ แต่ว่านกนั่นสิมีอยู่ มีอยู่ นกนั่นก็คือนกพิราบ <laughs> ช่วงเฮาหว่านใหม่ๆ นี่ แนวมาหว่านหล้าๆ นกพิราบก็โห่มาติล่ะ มาลงหม่องเดียวนี่ โอ้ย นาย ค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวมันต้องแล้ว ถ้าบ่เฮ็ดเพิ่นก็สิว่าขี้คร้าน <laughs> ค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดเฮ็ดหยัง เพิ่นว่าเฮ็ดบ่หวังเอานี่ เพิ่นสิว่าอีกล่ะ ค่อยเฮ็ดไป อัดมาได้แล้วสามป่อง ทั้งหมด 14 ป่อง หาอัดป่องน้อยมันซะก่อน <laughs> เดี๋ยวป่องใหญ่มันจั่งเอาแพยางใส่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันต้องแล้วละ โอ้ ยาก เมื่อยเติบอยู่ แม่นบ่แล้วมื้อนี้ก็ต้องแล้วมื้อใหม่ เก็บธงออกก่อน เอาธงมาปักไล่นกตั้งแต่พุ้นละ หม่องใดมีธงนะ เข้าแฮงบ่มี <laughs> โอ้ย บ่แม่นซ้ำล้อมันมาลงบ่น้อ หม่องมีธงนะ เข้าแฮงบ่มี หม่องบ่มีธงนั่นไคแน่ <laughs> ไคแน่นกบ่มาลง <laughs> ถ้าป่องใดมันบ่ใหญ่ ก็เอามันข้างคันแทนี่ล่ะ ขุดเอาคันแทนี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่มีหม่องขุด ไปขุดงานนาก็บ่ได้ ขุดใส่เลย ยามปั้นมันปั้นบ่ยากดอก พอให้รถเขามาไถว่าซั่น ดันใส่ให้แหน่เด้อว่าซั่น <laughs> เขาก็ดันโลดดอก เพราะว่าเฮ็ดนาคู่มื้อนี่มันเฮ็ดง่าย นำแจนำหยังก็บ่ได้ขุด บ่ได้หัวซาเลย พุ้ย ข้าวเกิดพี้ จั่งมาเบิ่งเอา <laughs> จั่งมาหาอัดน้ำอัดหยังเอา <laughs> แต่ว่านี่มันเฮ็ดหล้า ก็จักสิว่าแนวใดพุ้นน่ะ ก็อดสาเอาซั่นติ <laughs> โอ้ อัดขึ้นมาแน่ อัดขึ้นมาแน่ บ่สูงปานใด ก็สิเอาถุงพลาสติกที่เตรียมมานะครับ มาวาง วางแล้วก็สิขุดดินทับ ขุดดินทับอีก นี่คือวางพี้นะ เอาวาง เป็นถุงยาวนะครับ บ่แม่นถุงในปุ๋ย ยาวกว่าถุงในปุ๋ย ก็สิเอาดินทับไว้ นี่ เราจั่งสิพลิกส่วนนั้นกลับคืนมา ให้มาอยู่ฝั่งนี้ เพื่อให้น้ำไหลผ่าน มันจั่งสิบ่ขาด อ่ะ พอแล้วก็ขุดดินซะก่อน เสร็จเรียบร้อย <laughs> ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้ละ คือหม่องกลางเนี่ยให้น้ำไหลผ่านลงมา มันจั่งสิบ่เซาะดินหนี แต่ว่าถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ สิเป็นแนวใด ฝนก็กำลังรินๆ อยู่ เช้านี้ได้ป่องใหญ่ๆ นี่ได้ป่องหนึ่ง <laughs> หัวนั้นบ่ใหญ่ปานใด พอขุดดินใส่ได้ พอขุดดินใส่ได้ ยังอีกอยู่ 10 ป่อง จักมื้อเนาะสิแล้วเนาะ ยังอีกอยู่ 10 ฮู <laughs> โอ้ ไอ้อยู่คูแดนนั่นแฮงใหญ่ สิเฮ็ดวิธีใดบุ นี่แหละครับ เอาไม้พาดแล้วก็สิสักหลักแบบนี้ ก็สิเอาถุงพลาสติกมาขึงรัดดิน ถ้าอัดหมดคือสิบ่ไหวดอก มันฮูใหญ่แฮง ถ้าปีหน้าพุ้นละอยู่ดีมีแฮง จั่งสิเอาต่อ ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้ ปานเขื่อนฝายหัวนาพุ้นตัวเนี่ย <laughs> เอาไม้ค้ำไว้สามอันจั่งสิอยู่หรือบ่อยู่ แต่ว่าก็ลองเบิ่งนะครับ โอ้ เฮ็ดยากลำบาก ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้มันบ่มีดินสิขุดนะครับ บ่มีดินสิขุดใส่ อันนี้อยู่คูแดนซ้ำบัดนี้ แต่ว่าก็เอาไม้ซอยค้ำไว้อยู่ดอก มันน่าจะอยู่ ถ้าบ่อยู่ก็ว่าบ่เป็นละ หมดวิธีแล้วบัดทีนี้ ถ้าบ่ถ้าปีใหม่พุ้น ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อน FC พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อกับผมศักดิ์เมืองศรีหรือว่าพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งนะครับ จะได้นำคลิปใหม่ๆ มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ